สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ภาพชัดเสียงชัดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพูดในส่วนของหลักสูตรของความรักกันบ้างนะคะ ซึ่ง คนทุกคนนะคะปรารถนาที่จะมีความรักที่สุขสมหวังเนาะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะคะ ในส่วนของ ห้องคอร์สแห่งความรักนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาชมกันสักครู่นะคะ จะบอกว่า จากประสบการณ์ตัวเองนะคะ เขา ลูกดวงอ่ะจะมาถามเรานะคะ แล้วก็คนส่วนมากที่เข้ามาดูดวงเนี่ย หนึ่งในคำถามที่เขาจะถามเนี่ย เขาจะถามในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเป็นยังไงนะคะ จะได้แต่งงานไหม แต่งงานกับใครตอนไหนอย่างไรนะคะ เชื่อว่านักพยากรณ์ทุกคนอ่ะ เคยเจอคำถามแบบนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ที่จะตอบลูกดวงเรานะคะ นี่คือปัญหาของนักพยากรณ์ที่ ไม่รู้จะตอบยังไงให้เขาพึงพอใจ ไม่รู้จะตอบยังไงให้แม่นนะคะ ตรงนี้นะคะ หลักสูตร ของความรักเนี่ยให้คำตอบกับทุกคนได้อย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของรายละเอียดกันนะคะว่า เรียนแล้วได้อะไรนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับใครบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะ สวัสดีพี่ๆทุกคนอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยวขอขอเริ่มเลยนะคะ ในส่วนของคอร์สแห่งความรักนะคะ จะบอกว่าคอร์สนี้นะคะ อาจารย์พลโหนกฤษณะนะคะ ได้ทุ่มเทสอนมากๆนะคะ แล้วก็ เป็นหลักสูตรที่พรีเมียม แล้วก็สนุกฮามากนะคะ คือใครเข้าไปเรียนเนี่ย เรียกได้ว่ากดเครื่องหมายหัวเราะกันแทบไม่ไหวอ่ะ หัวเราะไม่ไหวอ่ะทุกคน คือมันฮา มันฮาด้วย แล้วก็มันสนุกด้วย แล้วก็ได้ความรู้กันแบบเต็มๆเลยนะคะ ถ้าใครได้เรียนจะเข้าใจเขาว่า เอ้ย ลาภะ คน คนส่วนมากจะติดใจเขาว่า ลาภะคืออะไร ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ตรงนี้เรามีคำตอบในห้องนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะ ตรงนี้เนาะ จะบอกว่าในส่วนของการพยากรณ์ความรักเนี่ย โดยตรงเลยเนี่ย เขาจะดูที่ดาวอะไร ภพอะไรนะคะ คนไหนคือคู่แท้ คนไหนคือคู่ผ่าน คนไหนคือคู่เทียม หรือคนเข้ามาเนี่ยเป็นแค่คนคุยนะคะ หลายๆคนผู้หญิงบางคนนะคะ จะเข้ามาดูดวงเนี่ย เราจะถามมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ว่า พี่มีเนื้อคู่ไหม ทำไมรักใครแล้วผิดหวังตลอดเลย ก็เราดูจากดวงแล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า โอ้โห มันจะไม่ มันจะไม่ผิดหวังได้ไง เพราะภพในดาวความรักของเขาเสียหายหนักมากนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้ความรักของเขาเนี่ยไม่สมหวังนะคะ บางคนไปสมหวังตอนอายุห้าสิบกว่า บางคนไปแต่งงานอายุห้าสิบ หกสิบ ตรงนี้นะคะ พื้นดวงของเราเนี่ยบ่งบอกได้ชัดเจนนะคะ บางคนแต่งงานแล้วหนึ่งคน คนที่สองแต่งอีก เลิกอีก บางคนแต่งงานหนึ่งครั้ง แล้วก็อยู่กับอยู่กินกับคนที่สองเนี่ย โดยที่ไม่ได้แต่งงานกัน บางคนก็อยู่ได้ บางคนก็อยู่ไม่ได้ บางคนแต่งงานแล้วคู่ตาย นึกออกไหมคะ มันเป็นความ ความ make sense หรือว่าความเชื่อบางสิ่งบางอย่างที่ บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นความเชื่อจริงๆแล้วในดวงชะตาเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่า แต่งงานแล้วคู่ตายนะคะ หรือบางคนเป็นม่ายตั้งแต่อายุ แบบยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ พื้นดวงบ่งบอกได้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ถ้าใครได้เข้ามาศึกษาในส่วนของคอร์สแห่งความรักเนี่ย เราจะเห็นเห็นแบบทะลุปุโป่งเลยว่า อ๋อ คนนี้ ดวงขึ้นคาน คนนี้สุขสมหวังเรื่องความรัก คนนี้ผิดหวังรักใครก็ผิดหวัง ผิดหวังผิดหวังตลอดจนสุดท้าย มาสมหวังตอนอายุ แก่ๆแล้วก็มีนะคะ บางคนมีลูกมีอะไรผ่านกัน มีครอบครัวมา มาเจอกันก็อาจจะสุขสมหวังเรื่องความรัก ตรงนี้พื้นดวงบ่งบอกได้ชัดเจนนะคะ ในส่วนของความรักนะคะ ในส่วนของคอร์สความรักเนี่ย เราจะเรียนกันทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบเก้า อี พี ซึ่ง แต่ละ อี พี เนี่ย บางที สองถึงห้า ชั่วโมง คุ้มค่ามากๆ จะบอกว่าได้ทั้งเสียงหัวเราะ ได้ทั้งความสนุก ความมัน ความฮานะคะ ตามสไตล์อาจารย์พล โหดมันฮานั่นเองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครมีคำถามเกี่ยวกับความรักนะคะ สอบถามเข้ามาได้ที่ ตรงนี้เลยนะคะ ไลฟ์สดอยู่เนาะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ ในเรื่องของดาวความรักนะคะ เรื่องของเนื้อคู่เนี่ย ดูที่ภพอะไร ดาวอะไรนะคะ แล้วก็ดูคู่แท้เนี่ย ดูอย่างไรนะคะ แล้วเราจะได้แต่งงานกับคู่แท้ คู่ผ่าน คู่เทียม ตรงนี้ดูยังไงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ความรักเนี่ย ถ้ามีความรักเข้ามาเนี่ย เป็นความรักที่จริงใจ หรือความรักที่จอมปลอม หรือเป็นรักแท้นะคะ หรือเป็นเนื้อคู่กันตั้งแต่อดีตชาติ เนื้อคู่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะคะ ตรงนี้ก็บ่งบอกได้เช่นกันนะคะ ในพื้นดวงชะตานะคะ เรียกได้ว่าเราเวลาเราพยากรณ์นะคะ บางคนเนี่ยมีคู่มากกว่าสองคนนะคะ นึกออกไหมคะ มีคู่มากกว่าสองคน บางคนมีถึงสาม สี่คนก็มีนะคะ ตรงนี้พื้นดวงชะตาก็บ่งบอกเช่นกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตามนะคะ บางคนมี มีคู่พร้อมๆกันหลายๆคนนะคะนี่เป็นประสบการณ์ในการดูดวงชะตามาแล้วเขาทักเข้ามาปรึกษาว่าเอ๊ะมันเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรนู่นนี่นั่นก็พื้นดวงของคุณบ่งบอกได้ชัดเจนนะคะไม่คือเราไม่รู้หรอกว่าเขาเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างแต่ว่าเราทายเนี่ยเราทายจากวิชาที่เราเรียนจากอาจารย์พลโหนกฤษณะไปเนี่ยค่ะคือเราทักเขาแม่นมากนะคะในส่วนของเรื่องของความรักนะคะ เราทักเขาว่าคุณคุณคบซ้อนนี่คุณคบผู้ชายสองคนในเวลาเดียวกันเขาบอกโหรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะตรงนี้คือวิชาของเรา จะเล่าให้ฟังว่าคือมันสามารถคลี่คลายปัญหาของเขาได้นะคะบางคนอยากจะแต่งงานเนี่ย แต่งงานอายุเท่าไหร่มีเนื้อคู่ไหมเราสามารถ เขาเรียกอะไร confirm ให้เขาได้เลยว่าอ๋อคุณจะเจอเนื้อคู่อีก สองปีข้างหน้าหรืออีกหนึ่งปีอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็บอกเขาได้เพราะว่าพื้นดวงเราจะรู้หมดเลยว่าเราเรียนทั้งดาวทั้งภพในส่วนของบอกลูกค้าได้ว่าจะเป็นคู่แท้นะคนนี้ที่เข้ามาหรือว่าจะเป็นคู่แบบ คู่กรรมคู่เจ้ากรรมนายเวรนะอย่าเพิ่งคบนะคะถ้าคบก็คือความบรรลัยในชีวิตเกิดขึ้นแน่นอนตรงนี้ก็ใช่นะคะจากประสบการณ์ ในการดูดวงคือมันจริงทุกอย่างแบบที่วิชาที่อาจารย์ได้แจ้งได้สอนกันในคอร์สนี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะใครเรียนหลักสูตรของความรักอะค่ะนอกเรานอกจากว่าเราเนี่ยจะได้ศึกษาในส่วนของเรื่องของดาวเรื่องของภพเรื่องของการ ดูเนื้อคู่เนี่ยเนื้อคู่เรามีไหมมีกี่คนนะคะเจอกันตอนไหนแต่งงานอายุเท่าไหร่นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยพิเศษมากๆนะคะคอร์สนี้คือได้นำดวงของนักเรียนทุกคนที่เรียนนะคะในส่วนของ ห้องของความรักเนี่ยในส่วนของหลักสูตรความรักเนี่ยขึ้นกระดานสอนด้วยนะคะเราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันในห้องนะคะหลายๆคนได้เรียนแล้วเนี่ยก็บอกว่าโคตรมันเลยแล้วก็ เราได้อะไรมากกว่าการเรียนเรียนแบบแค่เบเบอะเราได้ทั้งสังคมเพื่อนฝูงของเราได้รู้ถึงดวงของคนอื่นว่า ความรักของแต่ละคนบางทีไม่ได้ราบรื่นเหมือนกลีบกุหลาบเหมือนในละครเลยนะคะมันผ่านอะไรมากมายตรงนี้นะคะเราก็จะได้ไปเรียนรู้กันเนี่ยในห้องห้องนี้ค่ะห้องความรักเนาะ อ่ะดูในส่วนของ เรื่องทุกเรื่องเราเราผ่านมาในเรื่องของความรักเนาะเจอเนื้อคู่แล้วเนี่ยแต่งงานอายุเท่าไหร่แต่งหนึ่งคนแล้วก็เลิกแต่งคนที่สองแล้วก็เลิกหรือว่าแต่งแล้วไม่แต่งอีกเลยตรงนี้ก็สามารถดูได้นะคะจากจากในส่วนของห้องความรักเนาะแล้วก็จะดูในส่วนของ ความรักที่เกี่ยวกับข้องกับเพศที่สามอ่ะความรักกับเพศที่สามตรงนี้นะคะทอมดี้ เกย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือดูได้หมดว่าเนื้อคู่ของเราเป็นลักษณะยังไงนะคะที่สำคัญนะคะดูในเรื่องของกามารมณ์ได้ด้วยนะคะหลากหลายครอบครัวเนี่ยจะมีปัญหาในส่วนของ เรื่องบนเตียงหรือว่าเตียงหักนะคะหรือว่าเข้ากันไม่ได้ในเรื่องของเซ็กนะคะก็เป็นปัญหาเรียกได้ว่าปัญหาอันดับต้นๆนะคะของการเลิกราของคู่บางคนเนื้อคู่เซ็กจัดบางคนผู้หญิงไม่ต้องการเลยบางคนผู้ชายต้องการเยอะผู้หญิงไม่ต้องการเลยก็ทำให้ชีวิตคู่ไปด้วยกันไม่รอดนะคะบางคนผู้หญิงต้องการแบบ ต้องการเยอะแต่ผู้ชายไม่สามารถที่จะ ทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็จะบ่งบอกในดวงชะตานะคะว่าต้องแก้ไขยังไงนะคะต้องต้องมีวิธียังไงที่จะ ดูซิว่าคู่ของเราเนี่ย ชอบในเรื่องของ <laughs> ท่วงท่าของเซ็กยังไงนะคะตรงนี้เราสามารถบ่งบอกได้ว่าคู่ของเราชอบแบบไหนบางคนคบกับแฟนเรามา สามสี่ ปี ยังไม่รู้เลยว่าแฟนเราต้องการ ต้องการ เรื่องพวกนี้ในลักษณะยังไงนะคะในส่วนของพื้นดวงเราเนี่ยสามารถบอกได้ว่าคุณแฟนของคุณชอบแบบนี้นะไม่ชอบแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะ happy ending ได้นะคะจากเรื่องพวกนี้เนาะเพราะว่าจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบทะลึ่งตึงตังอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะเพราะ มนุษย์ของเรานะยังต้องการเรื่องพวกนี้อยู่นะคะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่สำคัญมากๆเนาะ ในเรื่องของชีวิตคู่นะคะในเรื่องของเซ็กนั่นเองเนาะในเรื่องของเรื่องกรรมอารมณ์ด้วยนะคะตรงนี้เราจะสอนทั้งหมดแบบ ไม่มีหมกเม็ดเลยนะคะในส่วนของเรื่องของความรักนะคะเนื้อคู่เป็นคนยังไงนะคะจะได้แต่งงานอายุเท่าไหร่นะคะเนื้อคู่เป็นคนแบบไหน คือคบคนนี้อยู่ใช่หรือไม่นะคะบางคนคบหลายคนนั่นเองนะคะคบไว้เผื่อเลือกเงี้ยยังตัดสินใจไม่ได้ว่า โทรมาดูดวง พี่คะหนูจะเลือกคนไหนดีมีเนื้อคู่แบบ สามสี่ คนเลยเลือกคนไหนดีเราก็จะดูให้เขาได้แล้วละว่า เอ๊ะคนไหนคือเนื้อคู่ของเขาที่แท้จริงลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะดาว ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธนะคะอาจารย์จะสอนแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะคะในห้องของความรักเนาะ ใครมีปัญหา เฮ้ยไม่ใช่สิใครมีคำถามที่จะสอบถามในส่วนของคอร์สความรักไหมคะสามารถพิมพ์สอบถามได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะหลายๆคนเนี่ยจะจะสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะเวลาเราเลือกเนื้อคู่เนี่ยเราจำเป็นต้องเลือก ให้ถูกกับดวงชะตาไหมตรงนี้ต้องเลือกให้ถูกกับดวงชะตาค่ะเพราะว่าถ้าเนื้อคู่ของเราเนี่ยเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงจะต้องส่งเสริมกันในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถูกไหมคะบางคนก่อนที่จะเจอเนื้อคู่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในความในชีวิตเลยไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักการงานทุกอย่างพังหมดเลยแต่พอมาเจอในส่วนของเนื้อคู่เขาตั้งตัวได้นะคะเขาประสบความสำเร็จได้เพราะว่ามีมีแฟนคนนี้มีคู่คนนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถ ทำนายทายทักได้นะคะ จะบอกว่าค่าเรียนเนี่ยถูกมากนะคะ ในส่วนของคอร์สความรัก ซึ่งเราจะไปอ่านตำราเนี่ยก็แพงแสนแพงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอ่านได้เจอกับในส่วนของเคล็ดวิชาหรือเปล่าเนาะเพราะว่าบางทีบางคนไม่มีเวลาเลยที่จะอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะทำงานยุ่งกับลูก ยุ่งกับการเรียนการทำงานเนาะแค่ใช้ชีวิตก็หมดไปวันแล้ว แต่ว่าวันนี้นะคะ เราได้รวบรวมเนื้อหาอาจารย์พลโหนกฤษณะค่ะ ได้รวบรวมเนื้อหาทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องความรักโดยตรงเลยคอร์สนี้คือจัดเต็มมากๆนะคะ ให้กับทุกคนเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเก้า อี พี นะคะ จะบอกว่าคอร์สนี้คือคุ้มมากนะคะ เราแบบ จัดเต็มในเรื่องของความรักเนื้อคู่เลยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยราคาพิเศษก็คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะโหถูกมากทุกคน จะบอกว่าเราเรียนกันเนี่ยเรียนในกลุ่มปิดนะคะ เรียนกลุ่มปิดเป็นกลุ่มปิด Facebook นะคะทุกคน แล้วที่สำคัญเนี่ยเราระหว่างเราเดินทางเนี่ยเราก็สามารถฟังไปได้ คือพักเที่ยงทำงานก็สามารถเปิดฟังได้ เรียกได้ว่าเราสามารถดูย้อนหลังได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่างตอนไหนก็สามารถเปิดฟังได้ห้องกวาดบ้านอยู่ไปกินกาแฟไปนั่งร้านกาแฟมุมมุมเงียบๆอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดฟังได้เป็นเป็นความรู้เนาะตรงนี้นะคะ เราไม่มีการลบคลิปอย่างแต่อย่างใดแม้กระทั่งคลิปหายนะคะ อาจารย์ก็สอนให้ใหม่นะ ถ้าใครเรียนกับอาจารย์พลจะรู้เลยว่าอาจารย์ทุ่มเทมากๆนะคะ ในการเรียนการสอนแต่ละห้องคือจัดเต็มมากๆนะคะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามมาทางเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อีกรอบนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด นะคะ จะบอกว่าราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บางคนอาจจะมองว่าแพงมากนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาหารเป็น อี พี แล้วเนี่ยตกครั้งละ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ในการเรียนต่อ หนึ่ง อี พี นะคะ เราจะมีทั้งดวงตัวอย่างนะคะ ให้ทุกคนได้ได้ศึกษากันนะคะ ก็ถ้าใครลงเรียนเนี่ย จะ ได้หนึ่งดวงชะตานะคะ ในการขึ้นบนกระดาน อาจารย์ก็จะสอนให้กับทุกคนแบบละเอียดเลยค่ะ พร้อมเล่าในเรื่องของความรักนะคะ ว่าตรงไหนเสียเสียหายบ้างนะคะ ความรักตรงไหนผิดพลาดอะไรตรงนี้ก็สามารถ เข้าไปเรียนในห้องนี้ได้เลยนะคะ เป็นความรู้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ จะบอกว่าอาจารย์เช็คดวงในส่วนของทั้งหมดเลยนะคะ ราคาเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะ ได้นำดวงตัวเองเนี่ยขึ้นไป คือให้ให้อาจารย์สอนนะคะ บนกระดานเนี่ยเหมือนเราเหมือนเราได้ดูดวงฟรีๆอะค่ะ เอาง่ายๆเอาไปดูดวงตัวเองก็คุ้มแล้วว่าเฮ้ย ปีหน้าเราจะเจอเนื้อคู่เนี่ย เราจะเตรียมตัวยังไงเพื่อจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงของเรา ตรงนี้ก็คุ้มมากๆแล้วค่ะ คือไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกกับใครหลายๆคนที่ไม่ใช่เนื้อคู่เรานั่นเองนะคะ คอร์สนี้คือดีมากๆเนาะ เอาไว้ทำนายลูกค้าเรานะคะ เพื่อความแม่นยำในวิชาชีพของเราเนาะ บางคนเป็นแบบ หมอดูหรือนักพยากรณ์มืออาชีพนะคะก็จำเป็นมากๆที่จะต้องทำนายทายทักในส่วนของเรื่องของความรักนะคะเพราะความรักเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่เจอกันทุกคนเลยในส่วนของความรักนะคะการเงินการงานธุรกิจนะคะ ทุกคนมาดูเนี่ยความรักนะคะเขาถามอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะจะได้แต่งงานตอนไหนนะคะในนี้ในห้องของความรักบ่งบอกชัดเจนมากๆว่าคุณจะได้แต่งงาน ตอนไหนแล้วทำไมถึงได้แต่งงานเรามีวิธีดูในภพอะไรนะคะดาวอะไรภพอะไรนะคะหรือว่าคุณจะได้เลิกกับแฟนอันนี้ก็เราดูได้เช่นกันนะคะในห้องความรักคือมีให้ดูแบบละเอียดยิบเลยนะคะทุกคน อ่าวันนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้นะคะใครสนใจนะคะสามารถโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะคะหรือว่า inbox ทิ้งไว้ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะคะวันนี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ